เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆผู้ชมเลือกซื้อเลือกอยู่ครับบ้านสวย บรรยากาศดีร่มรื่นน่าอยู่ครับเงียบสงบเป็นส่วนตัว เอกสารสิทธิ์โฉนดคุดแดงนะครับนสสี่จถูกต้องปลอดภัยหายห่วง มีพื้นที่เหลือล้ำบ้านนะครับไปทำสวนทำสนามหญ้าลานกลางเต็นท์แคมปิ้งกันได้เอาไว้ปลูกต้นไม้ผลไม้ก็ได้ครับพื้นที่เยอะก็ทำประโยชน์ได้เยอะ เอกสารสิทธิ์โฉนดถูกต้องครบถ้วนนะครับ ตัวบ้านสภาพดีพร้อมเข้าอยู่ได้เลยครับ มีพื้นที่นั่งเล่นหน้าบ้านด้วย ปูกระเบื้องให้เรียบร้อยครับ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้าเลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แปลงนี้อยู่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองครับ สนใจก็ไปดูสถานที่จริงประกอบการตัดสินใจก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง นัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิป ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ติดต่อโดยตรงได้เลย ทางเราก็เพียงมาชี้เป้าให้เลือกซื้อกันครับ ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้า ราคาเปิดไปที่1,300,000 บาทครับ บ้านพร้อมที่ดิน 177 ตารางวาครับ อยู่ในแหล่งชุมชนนะครับ ใกล้ตลาดใกล้ร้านค้าไม่เปลี่ยว หาของกินง่าย สนใจก็ติดต่อเข้าไปได้ครับ คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ